ผู้อยู่ในอริยวงศ์นั้นย่อมมีหลักธรรมสี่ประการ อันนี้ว่าถึงพระ เนอ ประการที่หนึ่ง จีวรสันโดษ สันโดษด้วยจีวร นี่ภิกษุบวชเข้ามาสู่ธรรมวินัย แม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์เจ้านาค ต้องมีหลักธรรมนี้สี่ประการ ต้องสันโดษ ในเครื่องนุ่งห่ม ที่มีอยู่ สันโดษคือความยินดีความพอใจ ในสิ่งที่มีอยู่ อริยวงศ์เป็นอย่างนั้น ไม่แสวงหาในทางที่ผิด เรื่องเครื่องนุ่งห่มก็ดีไม่แสวงหาในทางที่ผิด ถ้าได้ ถ้าได้มา เมื่อได้มาแล้วก็ไม่ยึดมั่นถือมั่น ถ้าบางครั้งบางคราวไม่ได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าอย่าเป็นทุกข์ ได้ก็ไม่ให้ ยึด ไม่ได้ก็ไม่ให้เป็นทุกข์ อริยวะอริยวงศ์อยู่กันอย่างนี้ ประการที่สอง บิณฑบาตสันโดษ ยินดีด้วยการบิณฑบาต ถ้าได้ก็ไม่ยึดในการได้มา อาหารทุกอย่างไม่ยึดมั่นถือมั่น แม้ไม่ได้ก็ไม่เป็นทุกข์ วงของพระริยเจ้า เป็นอย่างนั้น ประการที่สามเสนาสนะสันโดษ ยินดีด้วยเสนาสนะ ตามมีตามเหตุตามปัจจัย ถ้ามีก็ไม่ให้ยึด ถ้าไม่มีก็ไม่ให้เป็นทุกข์ อย่าเป็นทุกข์กับเสนาสนะ วงของภริยะอยู่กันอย่างนี้ สุดท้าย ภาวนาปหานารามตา ยินดีในการเจริญกุศล สิ่งใดเป็นกุศลเป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมีธรรม เป็นคุณงามความดี ให้ยินดีในการเจริญสิ่งนั้นๆ และให้ยินดี ในการละอกุศลคือบาป อริยวงศ์เป็นอย่างนั้น สรุปสั้นๆว่าความยินดีนี่หนึ่งยินดีในการเจริญกุศล คือบุญกุศลบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวง และให้ยินดีในการละบาป ยินดีในการเลิกจากความชั่วนานาประการ ให้ยินดีในการละความเกียจคร้าน ความชั่วทางกายทางวาจาทางใจ ผู้ใดใครก็ตาม เมื่อ ประพฤติปฏิบัติตามอริยวงศ์นี้แล้ว ชีวิต ย่อมเจริญรุ่งเรือง เรียกว่าย่อมเจริญรุ่งเรือง ในบวรพุทธศาสนา อันนี้สมเด็จพ่อแสดงไว้อย่างนั้น ถ้าตรงกันข้าม เครื่องนุ่งห่มก็ ไม่สันโดษแต่สันดิน ถ้าได้มาก็ยึดมั่นถือมั่น ถ้าไม่ได้ก็ทุกอกทุกใจ อันนี้ปุถุชนโดยแท้ เรื่องอาหารก็เหมือนกัน ถ้าผู้ใด สันดิ้นในอาหาร หูจักสันดินตัว นอ โลภมากนั่นเอง ไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้อื่นตักได้ตักเอาอีหยังก็ดี บ่เบิงบ่แย่งผู้อยู่ทั้งหลังสมมุติอย่างสิ อันนี้ปุถุชนไม่ใช่วงของพระอริยเจ้า ถ้าได้มาก็ดีอกดีใจยึดมั่นถือมั่น ถ้าไม่ได้ก็เป็นทุกข์แทบล้มแทบตาย อันนี้ไม่ใช่อริยวงศ์ เสนาสนะคือที่อยู่ที่อาศัยก็เช่นกัน ถ้าสันดิ้นในเสนาสนะ คำว่าสันดิ้นหมายถึง แสวงหาในทางที่ผิดทั้งเครื่องนุ่งห่ม ทั้งอาหารและที่อยู่ที่อาศัย เพื่อนว่าสันดินจังสินะ อันนี้ไม่ใช่อริยวงศ์ ปุถุวงศ์ วงของผู้มีกิเลสหนาปัญญาหยาบ จังสินะ ถ้าได้มาก็ยึดมั่นถือมั่นว่าของกู ถ้าไม่ได้ก็น้อยเนื้อต่ำใจเสียอกเสียใจ บางทีก็ถึงร้องห่มร้องไห้ หนักกว่านั้นก็อาจจะด่าคนอื่นแหลก เป็นต้น วงของปุถุชนอยู่ด้วยความเป็นทุกข์อย่างนี้ แต่ส่วนอริยวงศ์นั้นสมเด็จพ่อแสดงไว้ไม่ใช่อย่างนั้น และนอกจากนั้นยังยินดีในการเจริญคุณงามความดีบารมีธรรม เป็นการให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดีเจริญเมตตาภาวนาก็ดี อันนี้ อริยวงศ์ พระพุทธเจ้าแสดงไว้ผู้ใดใครก็ตาม เจริญ ยินดีในการเจริญกุศลบุญกุศลบารมีธรรมอันนั้นเรียกว่าปฏิบัติตามอริยวงศ์ เหมือนกันกับญาติโยมทั้งหลายครูบาอาจารย์แม่ชีแม่พราหมณ์ ที่ประพฤติปฏิบัติกันอยู่ใน ปัจจุบันนี้ อันนี้เรียกว่าอริยวงศ์ เจริญในการรักษาศีล ยินดีในการรักษาศีลยินดีในการเจริญภาวนา ยินดีในการสร้างสมอารมณ์คุณงามความดีทั้งหมดทั้งสิ้น อันนี้เรียกว่าปฏิบัติตามอริยวงศ์ แล้วก็ยินดีในการเอาบาปออกจากจิตเอาบาปออกจากใจ เราเคยทำบาปอะไรมา ยินดีในการละยินดีในการเลิกยินดีในการเอาบาปออกจากใจ ชื่อว่าปฏิบัติตามอริยวงศ์ ถ้าผู้ใดใครก็ตามทำได้แล้ว ไม่ยกตนข่มผู้อื่น แล้วก็มีสติสัมปชัญญะ เจริญอย่างนี้อยู่เป็นนิจ จึงชื่อว่าตั้งมั่นอยู่ใน อริยวงศ์โดยแท้ เพราะฉะนั้นเมื่อนี้หลวงตายกอริยวงศ์มา เพื่อพวกเฮาทุกคนทุกรูปทุกนามครูบาอาจารย์แม่จี้แม่พาม ที่ได้เข้าอกเข้าใจ อริยวงศ์เพิ่นตัดไว้จังสี่อีหลี เด้อเพราะฉะนั้นวันนี้ปรารภมาก็เห็นสมควรแก่โอกาสนอ ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่จีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์เจ้านาค